สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Elypse กันต่อนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเฟย์เหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือ ยังไม่รู้ว่าเราจะออกไปจากสถานที่นี้ได้อย่างไรกันนะครับ แต่ว่าในระหว่างที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเริ่มรับรู้อะไรบางอย่างแล้วว่า คนที่อยู่ตรงเนี้ยหมายถึงว่าแบบถูกปามาอยู่ตรงเนี้ยก็จะเหลือแค่แบบ จิตวิญญาณที่ไร้ซึ่งจิตใต้สำนึกร่างกายก็คือหายไปหมดแล้ว และในขณะเดียวกันเองเราก็เจอ monster อะไรตัวใหญ่ๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันที่อยู่สถานที่แห่งนี้ ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นวิญญาณที่ชั่วร้ายแล้วก็กลายเป็นสัตว์ประหลาดนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าเราจะออกไปข้างนอกนี้ได้อย่างไรกันโดยที่เราจะ วิ่งปีนขึ้นไปกัน ซึ่งบอกก่อนนะ ว่าก็ยังไม่คล่องสักทีเลยในการใช้เนี่ยนี่เน่ ไงต่อดีอ่าขึ้นมาตรงนี้ชึบ เฮ้ยอย่าโอ้โหถึงพอดีหน่อยเนี่ยอุ้ย มาปุ๊บก็โชว์ท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคิดไปแล้วนี่ยังไงดีเฮ้ยแล้วก็โอเค อ๋อลงมาอุ้ย มันมีประตูด้วยเหรอ อ๋อแสดงว่าต้องรีบวิ่งไป นี่ไงเห็นใช่ไหม ก็ไม่ได้สังเกตแต่ว่ามันมีประตู มาครับโอเคโอ้ เกือบไปแล้ว เพราะฉะนั้นต้องให้ไวและให้ว่องด้วย เฮ้ยนี่แหละเออ คือเราต้องมีสติมากๆเลยนะทุกคนในการจัดการ monster แล้วก็กะจังหวะดูดีๆนิดนึงซึ่งโอเค ยิงเฮ้ยโอเรียบร้อย จากนั้นตรงนี้ ยิงซะหน่อย อ่า ยิงตรงนี้แล้วก็ไป go เรียบร้อยอืม ด้านบนโอเค ขึ้นมาเฮ้ยมาเรียบร้อย ยังไงดีอ่า หุ้ยโอ้ มีประตูด้วยแฮะทุกคนเห็นใช่ไหม เฮ้ยนี่แน่ โอ้โห โอเค ถ้าอย่างนั้นแบบนี้นะครับ จากนั้นขึ้นไปเลยจ้า เรียบร้อยอันนี้ก็ตั้งแคมป์กันสักนิดหนึ่ง โอเค อืม เราจะมาตรงนี้แล้วกันนะ ชืบ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย อืมอ๋อ โอเคหุย อ๋อ ต้องเก็บเจ้าคริสตัลสีฟ้าอีกแล้วเดี๋ยวดูต่อว่ามันมีคริสตัลอะไรเลยอยู่บ้างเออเดี๋ยวก่อนนะพอเรามาเข้ามาที่แคมป์เนี่ยดูเหมือนว่ามันจะมีให้อัปเกรดด้วยซึ่ง โอ้ แสดงว่าเจ้าคริสตัลสีเขียวอะที่เราขายให้กับคุณขอทานก็สามารถมาอัปเกรดตรงนี้ได้อ๋อเออขึ้นอยู่ว่าเราจะอัปเกรดอันไหนด้วยเช่นกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเราก็อัปเกรดแล้วก็ไปลุยกันต่อดีกว่าทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นมาตรงนี้โอเค เรียบร้อย จากนั้นโอ้โอ โอ้โห เฮ้ย นี่แน่อ่ายังไงต่อดีครับ ตอนนี้กลับไปไม่ได้แล้ว ถ้าจะกลับไป save อีกรอบนึงเนี่ย ต้องไวมากๆ ยังไง ไปลูก ไปเอ้ยอุ้ย เกือบไป คุณวิจะไม่รอด เฮ้ย อะไรนะด้านบนอะไออ๋อ ไอ้เน่ ยังไง เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอ้เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วไม่ล่ะ อ่ะอ่ะเอาอีกตายแล้ว โอ้โหโอ้โห ยิงกันรวมมากนี่แน่ นี่เรียบร้อย อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราจะต้อง ยิงยังไงดีไปแล้วเฮ้ยคุณขอทานครับ มาแล้วครับ ทำไมคุณถึงได้มาที่นี่เร็วนักล่ะอืม ดูเหมือนว่าพวกนายเนี่ยจะมีพัฒนาการกว่าที่พวกเราเจอกันครั้งที่แล้วนะสุดยอดมากเลย แต่ฉันเองเนี่ยก็มีอะไรบางอย่างที่อยากจะแลกเปลี่ยนกับวิญญาณที่เจ้าได้มานิดนึงอะนะใครอยากได้เอ่อโอ้โห อันนี้จะเป็นในส่วนของออร่าคือเราสามารถใช้ตัว Celestial Throne เนี่ยในการปล่อยออร่ามาได้หรือว่าจะให้นิสเนี่ยสามารถช่วยการโจมตี หรือฟื้นฟูอะไรต่างๆหมายถึงว่าชี้ชี้เป้าในการโจมตีได้อันนี้ก็จะเป็นตัว Dive นั่นเองที่จะปล่อยรัศมีคลื่น wave ออกไปอ๋อตัวนี้ปล่อยคลื่น wave อันนี้น่าจะเป็นออร่าเป็นโล่ป้องกันแต่ว่าเราขอเก็บไว้ก่อนละกันเพราะเนื่องจากว่า มันต้องใช้ up skill เยอะมากนี่เน่ยิงปืนนัดเดียวเดนนกสองตัวเฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวก่อน มันมีเลเซอร์ด้วยแดงว่านี่เนี่ย อ๋อ เฮ้ยชึบชึบ โอเค ว้าว ยังไงดีเฮ้ยนี่อุ้ยเรียบร้อย โอ้ยเริ่มยากแล้วไหมล่ะทุกคน เริ่มยากนิดนึงแล้วส่วนอันนี้ มีอะไรเอ่ย ไหนเช็คซิเช็คซ้ายเช็คขวา อ่ามันจะมี monster มาเหรอนี่แน่เฮ้ยจึ๊บ นี่อุ้ยยิงไม่โดนนี่ เล็งเออนี่นี่ไงอ่าเรียบร้อยนี่เป็นยังไงบ้าง สบายดีใช่ไหมอ้าว อ๋อตัวสีแดงที่อยู่ตรงนั้น เวลามันขึ้นไปเรื่อยๆมันก็จะถูกโจมตี เขาเรียกเหมือนว่ามันตายอัตโนมัติเองอะถ้าเกิดแบบไอตัว ปืนเนี้ยมันขึ้นไปใช่ไหมอ่ะนั้นเราก็จะไม่เสียเวลาตีละกันสำหรับตัวสีแดงแถมได้ของด้วยเฮ้ยโอ้โห นี่เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วไม่ล่ะ อ่าขึ้นไปเรื่อยๆก่อน เฮ้ย อ่า โอ้ยโอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนมันอะไรกันเมื่อกี้ มันวิ่งไปวิ่งมาเฮ้ยนี่แน่ขอ อืดพลังนิดนึงอ๋อเฮ้ยโอ้ เฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอเค มีอะไรไหม อ่า นี่ไงไอ้ไอ้ แล้วก็จากนั้นยิงอีกทีหนึ่งโอเคได้มาแล้ว จากนั้น อืม skill ก็ช่างหมดไปจริงๆ save ไปเรียบร้อยจากนั้นขึ้น อ่าขึ้นไปเรื่อยๆมันจะแบบต้องมีสติในการเล่นนิดนึงอ่ะ แล้วจากนั้นเอ้ย โอเค ประตูจะปิดโอ้ my god อะไรเนี่ย ไอ้ยาตัวอะไรกัน โอ้โห เฮ้ย นี่แน่ ยังไงดีเอ้ย เอ้ย โอ้โอ เมื่อตะกี้นี่มัน อะไรกันไม่แน่ใจแต่รู้แต่ว่า ได้ skill ในการวับไปวับมาเป็นจุดที่สี่แล้ว อืม สี่แล้วแต่ว่าไอตัวที่เป็นเวทมนต์เนี่ยมีสองไงก็ใช้สอยอย่างประหยัดนิดนึงละกันเอามาด้านล่าง ชวบ ชวบ วบ แล้วก็วับโอ้ยเกือบไปแล้วอัดตั้งแคมป์นิดนึง checkpoint ไปซ้ายหรือไปขวา โอ้โอ ไปขวาก็ได้ อะไรกันอะฮะ เฮ้ยอ๋ออุ้ย ดูเหมือนว่ามันจะต้องลงไปข้างล่างอ๋อตรงนี้โอ้ เฮ้ยโอเค ขึ้นมา อ่า มาให้เก็บคริสตัลนี่เน่ ยิงซะหน่อยอุ้ย อืม ทีนี้ ลงไปด้านล่างก่อนไหม มีอะไรหรือเปล่า ดังนั้นเราต้องค่อยๆดูดีๆเฮ้ยโอเค อ่าอย่างนั้นแหละอ่าฮะ อ๋อ เจอแล้วโอเคเดี๋ยวเรากลับขึ้นไปด้านบนดีกว่าทีนี้เรามาตรงนี้กันบ้างนิดนึง มีแท่นอยู่ตรงนี้เนาะ โอเค ก็โดดมาตรงนี้หน่อยอุ้ยอ๋ออุ้ยเอ้ยเกือบเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วมาจังหวะนี้พอดีปั๊บ โอเค ไปตรงนี้ต่อจากนั้น ผ่านแท่นนี้มาเรื่อยๆโอเค อืมตรงนี้ ชวบเฮ้ยโอ้โหอุ้ยเกือบไปแล้ว แล้วก็ ลงมาข้างล่างแบบนี้แหละ ดูสิว่าจะมีอะไรหรือเปล่า ทางด้านนี้ ว้าวเฮ้ยโอ้โหโอ้โหเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว คือถ้าขิดเมื่อกี้คือเริ่มใหม่หมดเลยนะ อ่าอันนี้มันน่าจะให้เราลงมาด้านล่างแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา ไปที่ห้องตรงไหนไม่ใช่ห้องหรอกนี่ตรงนี้ตรงนี้ เออเป็นที่เรียบร้อยแต่ก่อนอื่นไป save ก่อนดีกว่าไม่มั่นใจเลยจริงๆเรามาดูกันดีกว่าว่าห้องนี้จะมีอะไร เอ๊ะ อะไรเอ่ยหุ้ยเอ้า อะไรอะ โอ้ my god อะไรนั่นอะ โอ้โห คุณพี่ หุ้ยโอ้จังอุ้ยอะไรเนี่ย นี่แน่โอ้โห อะไรกันอ่ะ เฮ้ยอืม หลบก่อน สวะต้องยิงให้โดน โอเคอุ้ยเกือบไปแล้วเพราะฉะนั้นต้องระวังตรงนี้ให้ดีๆ โอเค เอาละอุ้ยกลายเป็นสีแดง อะไรกัน เฮ้ย โอ้ my god โอ้ โอ้โห อะไรกันเนี่ยเป็นสีแดงปุ๊บแล้วมันยิงพื้นทีเดียวพังเลยเหรอบ้าไปแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยโห อืม ยังไงดี อ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ใจเย็นๆอ่าอย่างนั้นแหละ เฮ้ยโอ้ยเรียบร้อย อ๋อ อันนี้ โอเคเรียบร้อยดูซิว่าได้อะไร ไหน คุณได้ wall slide ซึ่งความสามารถนี้เนี่ยมันเป็นความสามารถที่ค่อนข้างหายากมากสำหรับเซเลเทียซึ่งสามารถทำให้คุณเนี่ยกระโดดไต่กำแพงได้แล้วก็จัมป์ได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองโอเคไปกันดีกว่าเป็นไงบอสสู้ยากไหมมันเหมือนจะยากนะแต่ว่าต้องมีสตินิดนึงอ่ะนี่ชึบอ๋อ จากนั้นชึบดึงเอาอืม อย่างนั้นแหละแต่ว่ามันไต่สองจังหวะได้ไหมมันจะไม่ได้เหมือนกับล็อกแมนขนาดนั้นอ่ะ อ่า ตรงนี้ ไปก่อนชึบแล้วก็ไต่ลงมาโอเค ไต่ลงมาเรื่อยๆปลอดภัยไหม เรียบร้อยเฮ้ยเอ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว นี่เน่ ยังไงดี เอ้ย เฮ้ยอุ้ยเอาละอืม อ่าไต่ตรงนี้เฮ้ย แล้วก็บินขึ้นไป ด้านล่างมีอะไรป่ะอยากไปดูมากเลยเอาละขึ้นไปด้านบนนี้ดึงนะนะ เฮ้ย ชืบโอเคมาถึงแล้วนี่ตั้ง boot camp นิดนึงแล้วก็ save ซะหน่อย ส่วนด้านบนอุ้ย part นี้ถ้าทุกคนบอกว่าทำไมพี่ตายบ่อยไม่เป็นไรนะไม่ค่อยมีสติมากเลยช่วงนี้อืม ดึงชึบ โอเค แล้วก็จากนั้น อืม เอ้ยไม่โดนใหม่ไม่เน่ เรียบร้อย อ่านี้มาคุยกันนึงเฟ่ มีอะไรหรือเปล่า มันเป็นนี่เธอนิดนึงเพราะว่าฉันยังไม่ได้อธิบายอะไรเกี่ยวกับตัวฉันเลยจริงๆอ่ะฉันเป็นนักเดินทางนะเฟและเจ้าพลังงานอันมืดมิดนั้นอ่ะ ได้ มาที่สถานที่ของพวกเราแล้วก็ทำลายผู้คนของพวกเราหมด จากนั้นเนี่ยฉันก็ได้ตั้งเป้าเพื่อที่จะเดินทางเพื่อเรียนรู้อะไรบางอย่างและอย่างน้อยๆนี่น่าจะเป็นหนทางเดียวที่ฉันได้เจอในสิ่งที่ฉันน่าจะปรารถนารักไม่สุด และในช่วงเวลานั้นเองตอนที่ฉันอาศัยอยู่ในอบิสเนี่ยฉันก็จะพยายามเข้าใจอย่างรวดเร็วที่สุดเกี่ยวกับโชคชะตาที่เกิดขึ้นแต่พวกมันก็ได้กลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างและได้กลืนกินร่างกายของพวกเราไปด้วยโอ้นิส ดังนั้นพวกเราจะต้องออกไปจากที่นี่ พวกเราเองจะไม่ปล่อยให้ พวกเราจบชีวิตเหมือนกับคนอื่นๆด้วย มาเถอะเฟย์ไปให้เร็วกันเถอะดีกว่า นั้นเราไปเลยละกันเนาะเฮ้ย ไอตัวนั้นอะ เห็นไหมมันวับไปวับมาที่เป็นเงาอะเอ้ย เฮ้ยเกือบไปแล้ว เจอมังกรด้วย ไปไหนคุณพี่อันนี้เออ มีเวทมนต์อยู่แค่แบบ นี่แน่เอ้ย เฮ้ยโอ้ โอ้ my god นี่แน่เอ้ย โอ้ มากระโดดมายังไงดีโอ้ย ต้องแก้แค้นไอ้ตัวนี้นิดนึงเมื่อกี้พลาดไปหน่อยเอออย่างนั้นแหละ เอาละทีนี้เราจะปีนขึ้นไปนิดนึงชึบ มีจุด save อ่าตรงนี้ มีอะไรไหม อ่าเฮ้ย นี่แน่ยังไงดีเมื่อกี้ไม่เห็นแล้วก็จากนั้นไต่ขึ้นมา โอเค เฮ้ยโอ้เรียบร้อย มังกรเมื่อกี้มันว้าพุ่งมาชนเรามันจะไม่แบบปล่อยไฟมาส่วนนั้นมีฮะเจ้าแท่งเล็กแอเป็น missile มาเน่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  ยังไงดีเพื่อนเก่าเพื่อนเก่าเราคุ้นๆนะ จากนั้นคริสตัลตรงนี้เหรอ ยังไงดีนี่เน่ เฮ้ยนี่เรียบร้อย และมีประตู ประตูตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ยอะ ยังไงดีครับ นี่แน่ เอ้ยอุ้ยขึ้น หลบอุ้ยนะ นี่เน่เรียบร้อยไหมโอ้โอ โอ้ my god โอ้ เฮ้ยอืม ยิงคู่กันไปเลย เฮ้ยอ่า อะไรกันเนี่ยไอ้ โอเค เรียบร้อย จากนั้นมาเลยครับ นี่เน่ ยังไงดี เอ้ย จะสังเกตว่าบนตัวมันมันจะมีคริสตัลอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าคริสตัลสีแบบประกายประกายหมดปุ๊บอ่ะก็สามารถจัดการได้แต่แต่แต่นี้ นี่มาสองตัวเลยเหรอ โอ้โห นี่เน่ ยังไงดี พร้อมกันไหม ไม่พร้อมกันด้วยอืม นี่ไปตัวเดินละก่อนละกันเออ ยังไงดีนี่เน่ เฮ้ย ยังไงดีครับปาบเข้าให้ อุ้ย ได้สักที อยากได้มาแบบสักสามอันก็ยังดีแต่ว่าถ้าได้เยอะๆเนี่ยก็ยิ่งดีเลยนะ มันจะเป็นอะไรที่ฟินมากเลย อ่า นี่เน่ โอ้เรียบร้อย Pierce Attack ยังไงดีฮะ นี่เน่อุ้ยโห โอ้โห คุณพี่สนุกมากเลยอ่า เฮ้ย นี่เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอืม ยังไงดีเฮ้ยอุ้ย นี่แน่หลบก่อน โอ้โอเคตอนนี้ save แล้วใช่ไหมดังนั้นเดี๋ยวเราว่าเราจะ ยิงตรงนี้นิดนึงโอเค ด้านขวา อ่า เฮ้ยมังกรนี่มันจะ warp เข้ามาหาเรา อ่า ลงมาด้านล่างก่อนละกัน ไม่มั่นใจอุ้ยไม่เห็นเจ้าจังงอยเมื่อกี้ก็เลยแบบลืมดูว่ามันมีอยู่ตรงนี้ อ่าตรงนี้มีคริสตัลเนาะเพราะฉะนั้นเราว่าเราก็จะกลับไปทางเดิมได้ละ เฮ้ยโอเค จากนั้น ปีนขึ้นมาตรงนี้นิดนึงอ่ะไป save ก่อนมาเราว่าเราจะไปด้านบนกันนิดนึง ด้านบนนี้เฮ้ยโอเค ขึ้น ขึ้นโอ้โอ โอ้ว้าว ชักไม่ธรรมดาแล้วสิ ยังไงดีวิ่งมาเรื่อยๆเฮ้ย อ๋อ นี่ตรงนี้ โอ้ จากนั้นเฮ้ยมังกรมายังไงดีเอ้ย เรียบร้อยอ่ะอันนี้ได้คริสตัลมาแล้ว ส่วนถ้าจะลงมาตรงนี้ มันจะมีอะไรเรารอเราอยู่ไหม เฮ้ยเรียบร้อย อ้าวถ้ามีคนถามว่าเคยคิดหัวร้อนเกมนี้ไหมจริงๆก็คือมันก็หัวร้อนได้แหละแต่ว่ายังไงก็ตามเกมมันก็ทดสอบว่าเราจะมีสติมากน้อยแค่ไหนเนาะเพราะฉะนั้นกลับไปที่ประตูดีกว่า นี่เรามาที่ประตูแล้วใช่ไหม นี่แน่เปิดแล้วจากนั้นไปกันเลยอืมไอ้มังกร โอ้ โอเคจากนั้นขึ้นขึ้นมาด้านบนเฮ้ยโอ้โห ไวอยู่นะ ยังไงดี เอ้ยโอ้โห โอเคมาแล้วเฮ้ยไอ้ที่เงียบๆไม่ใช่อะไรนะ ต้องใช้สตินิดนึงบางทีถ้ามันหนักหนาสาหัสเนี่ย อาจจะต้องโอ้ โห อันนี้สาหัสกว่า สาหัสกว่าเยอะมากยังไงดีโอเค อ่า ไอ้ยา เอาละเอ้ยไปละ save แล้วหนึ่งโอเคตอนนี้เราไปทางขวาดูไหมเผื่อว่าจะมีเอาโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วตอนแรกไม่เห็น อ่าฮะ นี่ขึ้นมาตรงนี้ จากนั้น อุ้ยอ๋อเห็นแล้ว เวทมนต์สีเขียว ลงมาข้างล่างดีกว่าเวฟตรงนี้เข้าไปเรื่อยๆ ไม่น่าจะมีอะไรมั้ง อ่าตรงนั้นด้านบน เฮ้ยขอเก็บพลังนิดนึงเพราะว่าอะไรรู้ปะ อ่า นี่เนี่ย เรียบร้อย ยังไงดีนี่เนี่ยเอ้ย ยังไงดีครับ นี่ ยิงเลเซอร์เข้าไปให้ เอ้ย ครบไหมนี่เน่ เวฟ โอเค อุ้ยนี่ไงเจอเพื่อนอีกแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วจากนั้นมา ทำลายประตูสักนิดนึง ขึ้นมาด้านบนเอโอ อุ้ยโอ้โห เพื่อนครับยังไงดีฮ่าอย่างนั้นแหละ นี่เน่ ยังไงดีหลบได้อยู่หรอกนะเอ้ยเรียบร้อย ก็รู้ว่าเห็นนะแต่ไม่ยอมหลบงงใจมากเลย อ่าขึ้นไปก่อน โอเค เฮ้ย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 อย่านะอย่าเพิ่งดีดมาโอเคเข้าไปพักผ่อนก่อน จากนั้นเราออกมาข้างนอกนี้กัน แล้วก็นิสก็คุยกับเรานิดนึงเฟ มีอะไรบางอย่างที่ฉันละเลยที่ไม่ได้บอกเธอว่าฉันเนี่ยได้จบชีวิตตัวเองลงได้อย่างไร ฉันเองก็สงสัยว่าผู้คนที่อาศัยอยู่กับพวกเธอเนี่ยได้ส่งฉันมายังที่อบิส แต่ว่าคุณบอกเองไม่ใช่หรอว่าคุณไม่ได้อยากจะเสียสละแล้วเกิดขึ้นได้อย่างไรกัน ก็ฉันถูก เลือกแบบประมาณว่าแบบถูกบังคับอะแล้วก็ปาลงมาที่นี่ไงแบบฉันไม่ได้อยากมาจริงๆเลยนะเป็นไปไม่ได้ แน่นอนว่าฉันถูกพาตัวมาโดยเหล่าเซเลเทียเพื่อศึกษาประตูที่เกี่ยวข้องกับอบิสซึ่งจะเปิดทุกๆใน ทศวรรษและเข้าใจในพลังธรรมชาติของมันว่าเฮ้ยทำไมประตูถึงเปิดทุกๆสิบปี และเจ้าสิ่งนั้นเองเนี่ยได้กลืนกินครอบครัวของฉันซึ่ง ครอบครัวของฉันเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งการ ขยายใหญ่ของประตูนี้ได้ก่อนที่พวกมันจะกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างและนั่นน่ะมันทำให้มันกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปคือแต่ที่จะได้ปิดประตูปุ๊บอะประตูมันขยายใหญ่ไปเรื่อยๆอ๋อแล้วก็เหตุการณ์นี้มันก็มาอยู่เรื่อยๆเองและงานวิจัยของฉันเองเนี่ยก็ได้ชี้ทางว่าอันเนี้ยมันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มีใครไปสร้างสรรค์มันขึ้นมาเพื่อให้แบบประตูนี้มันเปิดขึ้นได้ฉันคิดว่ามันน่าจะมีคนบางคนเกี่ยวข้องและหลังจากได้หาข้อมูลแล้วก็ได้เปิดเผยข้อมูลให้กับจักรพรรดิของเมืองนี้เมืองเซเลเทียเนี่ยและฉันก็ไม่จำอะไรไม่ได้อีกต่อไปเลย ฉันตื่นขึ้นมาในมิติแล้วฉันก็ได้ศึกษาเรื่องพวกนี้มาหลายปี ฉันสามารถรอดเท่าที่ฉันสามารถแบบทำได้จนกระทั่งแบบฉันได้สูญเสียร่างกายแล้วก็ได้เจอเธอด้วยเฟ เฟเธอเนี่ยสลบอยู่ที่ใต้ห้วงลึกของอบิสและฉันก็ได้เจอเธอด้วยตรงนั้นนั่นเองแต่ว่าเป็นไปได้อย่างไรกัน มันเป็นไปไม่ได้คือคนที่จะมาอยู่ในอบิสได้มันต้องแบบเหมือนถูกตัดสินใจแล้วว่า จะต้องสละชีพอยู่ในทุกสิบปีแต่อันเนี้ย ตัวของนิสเนี่ยคือ ไม่ได้แบบ อยากจะสละชีพเลยนะคือแค่แบบศึกษาแล้วก็ค้นพบปรากฏการณ์ธรรมชาติเกี่ยวกับตัวประตูแล้วอะแต่จู่ๆก็แบบ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแล้วทำไม ถึงได้เกิดอะไรแบบนั้นล่ะ ถ้าเกิดสิ่งที่นายเนี่ยบอกมาเนี่ยเป็นเรื่องจริงแล้วก็นั้นพวกเราต้องทำอะไรบางอย่างพวกเราจะต้องไม่ให้ใครถูกตัดสินต่อไปแล้ว อย่างแรกเลยนะเราต้องออกไปจากที่นี่ก่อนใช่พวกเราจะไปด้วยกันไปกันเถอะขึ้นไปด้านบนต่อกันดีกว่า โอเคทีนี้เหมือนก็จะได้รู้ความจริงอะไรบางอย่างแล้วว่าน่าจะมีใครไม่ค่อยเห็นด้วยกับสิ่งที่ตัวของ นิส วิจัยแต่อันนี้ ไม่รู้ว่าคืออะไรยังไงดีโอ้ย โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ตัวนี้ มันเป็นบอสเลยนะ เฮ้ย อะไรครับอุ้ยโห ปล่อยมันขึ้นมาเลยเหรอ โอ้ my god อะไร อ่ะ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 อ๋อ โอเค เอ่อมันต้องยิงคริสตัลให้ครบใช่ไหม นี่เนี่ย ยังไงดี มันจะกระโดดแล้วจากนั้น อุ้ย โอ้ยอย่า เป็นเวทมนต์วงใหญ่ๆถ้าเกิด เราสามารถออกจากรอบรัศมีได้ก็จะปลอดภัยส่วนนี้ ต้องยิงให้โดนคริสตัลใช่ไหมใช่แล้วนี่แน่จากนั้น ระวังตรงนี้มันจะปล่อยคลื่นพลังนี่แน่นี่เรียบร้อย โอ้โอ อะไรกันครับเนี่ย อ่าเฮ้ยโอเค จากนั้น เอาละโอ้โห ทุบ ทุบเฮ้ยนี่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 อย่าโดนอย่าโดนเด็ดขาดนะ ยังไงดีครับ นี่แน่ เฮ้ย ลงอีกทีหนึ่ง จากนั้นอันนี้ต้องกระโดดขึ้นสูงหน่อย เอ้ย ก็โอ้โห โอเค เอาละนี่เนี่ย ยังไงดี ยังไม่ตายอีกเหรอ แสดงว่าถึกมากนี่แน่เอ้ย เฮ้ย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 มันจะระเบิดดีก่อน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  เอาละโอเค อ๋อ อ่านี้ได้ teleport มาเพิ่มแล้ว เอาละ ดูสิ มีอะไรต่อหรือเปล่า อืม ไปเรื่อยๆ อ่าฮะ อุ๊ยอ๋อมีคริสตัลอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้น มาตรงนี้กันนิดนึง จึ๊บเฮ้ย โอเค เรียบร้อย ตรงนี้ล่ะ มีอะไรไหม อืมชึบเฮ้ยโห เกือบไปแล้ว จากนั้น เอาละโอ้ยขึ้นมาตรงนี้นิดนึงจากนั้นลงมาด้านล่างโอเค อ่า ไปด้านบนอ๋อด้านบนมี ประกายไฟแต่ว่า ไฟพี่ไม่หยุดเลยอ่ะ อืม ไปตรงนี้ก็ได้มั้งโอเค อ่าฮะ ตรงนี้ขึ้นมา แล้วยังไงต่อหน้า ชึบ ฮึบ โอเค อืมเราโอ้ย ฮะลงมาเฮ้ยเออโอ้ เล่นแบบนี้เลยเหรอ ยากเหมือนกันนะเนี่ยเอาล่ะคุณขอทานพูดอีกแล้วเหรอคุณอยู่ทุกที่เลยนะเนี่ย ดีใจมากเลยนะคะที่ได้เจอคุณอ่ะคุณคุณขอทาน แน่นอนว่าฉันอยู่ทุกๆที่ที่เจ้าต้องการอยู่แล้ว และระหว่างทางมานั้นเนี่ยฉันก็ได้ของอะไรบางอย่างที่มีสินค้าที่น่าจะช่วยเหลือการเดินทางของพวกเจ้าได้อย่างน้อยเจ้าน่าสนใจ หนูขอดูหน่อยได้ไหมคะ คุณหมายถึงอะไรคุณกำลังจะพูดถึงอะไรกันแน่ อืม ไม่ได้พูดถึงอะไรหรอกก็แค่อยากให้นายดูดีๆดูของที่ฉันจะมอบข้อเสนอให้นิดนึงคืออะไรบ้างก็ ยังเป็นของอันเดิมแต่อย่างแน่นอนขออนุญาต up skill ก่อนละกันเดี๋ยวค่อยซื้อนะคุณอ่ามิสเตอร์ขอทาน โอเคจากนั้น ตรงนี้ ไป go หุยโอ้หุยหุยอะไรเนี่ย อ่า save ก่อน อะไรกันนะ เฮ้ย หุย what อะไรอ่ะ เอ้ย อะไรน่ะ มันมีเงาดำๆตามหลังมาโอ้โห คุณพี่อุ้ยเอาละขึ้นไปก่อนโอ้โห เฮ้ยอืมดูดพลังอย่างนั้น ขึ้นขึ้นอีกโอ้ มากันรัวๆเลย อย่างนั้นละอุ้ยเอาละขึ้นไปก่อนแล้วก็ดูดพลังเอออย่างนั้นแหละแล้วก็จากนั้นมาขึ้นไปเรื่อยๆ ตรงนี้เล็กให้ดีๆอย่าโดน โอเค เอาละไป โก้ เฮ้ยโอ้เกิดแล้วเกิดไปแล้วโอ้โห อ่าอันนี้ต้องดูดพลังก่อนไหมไม่รู้ว่าทำอะไรได้อ๋อตรงนี้ไง เอาละไปแล้วนะ โอ้ เงาดำมาเต็มเลยว้าวโอ้โห โอ้โหเฮ้ยอืมขึ้นไปแล้ว ยังไงดี อ่า โอ้โหอย่า เฮ้ยอย่าเพิ่งอืมขึ้นมาก่อนตรงนี้โอเค อู้ ไปแล้วไปโก้ อืม ยังไงดีอีกนิดเดียวอุ้ย อุ้ย โอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นไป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  go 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 โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห my god อ่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกลืมเกือบไปแล้วไม่ล่ะทำดีมากเฟย์ฉันอยากจะบอกเธออย่างหนึ่งเธอนี่มันสุดยอดมากแต่มันน่าแปลก ดูเหมือนว่าเธอเองกำลังเริ่มสูญเสียความสามารถทางกายภาพซึ่งดูเหมือนว่ามันจะช้ากว่าเดิมในระหว่างที่ฉันกำลังศึกษาเธออยู่โอ้จริงเหรอมันเป็นไปได้อย่างไรกัน แต่น้อยสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งดีนะฉันคิดว่าอย่างนั้นหรือเปล่า การที่สูญเสียความสามารถทางกายภาพเฮ้ยมันดีจริงเหรอไม่แน่ใจต้องเช็คดูดีฉันคิดว่าตอนนี้ฉันเองก็ยังไม่มีมีคำตอบเหมือนกันนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นการต้านทานของเวทมนต์ของในอบิส งั้นคงต้องใช้เวลามากขึ้นกว่านี้ในการเพื่อให้ศึกษาแล้วก็ได้ผลประโยชน์มากขึ้น แต่ว่าโอ้โหข้างล่างนี่คือก็หนักหนาสาหัสมากเลยนะเนี่ย เอาละ อันนี้ ขึ้นมา อ้อเออ พวกเราไม่เห็นอะไรเลย ฉันสัมผัสได้ถึงพลังอำนาจความมืดที่อยู่ในกำแพงนี้พวกเราต้องโฟกัสให้ดีๆ อ่า โฟกัสดีๆงั้นเหรอ save ก่อนตรงนี้ ฮึบ โอเคตรงนี้เราก็มา save และเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้าดีกว่าใน part หน้าเนี่ยสถานที่แห่งนี้เนี่ยจะพบเจออะไรที่เซอร์ไพรส์หรือน่ากลัวเพิ่มเติมหรือเปล่าไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ